หัวไปเดเออเรียบร้อยนะครับเฮ้ยคุณผู้ชมหัวใจเราเพิ่มขึ้นแล้วครับจากวันนี้เนี่ยได้มาแบบห้าแถวเลยนะครับ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปขึ้นเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับ Minecraft Challenge นั่นเองนะครับผมซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะขโมยหัวใจของ Mob ได้นะครับผมอ่ะก็คือแบบถ้ายิ่งเราฆ่า Mob โหดเนี่ยมันก็น่าจะขโมยหัวใจมาเยอะเลยนะครับเอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาตัดไม้กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมน่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่แบบเกิดมาแล้วแบบอยู่ใน biome หิมะนะครับถ้าจะให้นึกเนี่ย monster ที่แบบมีเลือดเยอะก็น่าต้องเป็นแบบว่า iron golem นะครับผมซึ่งจะเจอหรือเปล่านะเฮ้ยเดี๋ยวนะมาถึงก็เจอเหมืองยักษ์เลยนะครับดูดิมีไฟป่าด้วยอ่าใจเย็นนะครับเพราะว่าเรามาแบบขุดหินกันก่อนละกันนะครับผมเอาล่ะเหมืองใหญ่เกินค่อยๆลงนะครับไม่งั้นแบบอาจจะตกไปตายได้เลยนะครับผมจังหวะนี้เห็นซอมบี้แล้วนะครับเออว่ะลองฆ่าซอมบี้ดูดิวะน่าสนใจนะครับสักประมาณสิบสามก็พอนะครับไหนซอมบี้อยู่ไหนวะขอลองหน่อยเอ้ามันหายไปแล้วเหรอคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนั้นมันเป็นเหมืองร้างนี่หว่าเฮ้ยมีเหมืองร้างด้วยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นดง monster นั่นเองนะครับอ่ะขอลองดูก่อนแล้วกันเราสามารถขโมยเลือดมันมาได้หรือเปล่าตายดิตายดิเออจากวันนี้ฆ่าไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เหมือนแบบหัวใจจะยังไม่เพิ่มนะครับผมเพราะมันแบบเลือดเท่าเราหรือเปล่าวะเอาเป็นว่าจากวันนี้เนี่ยอุปกรณ์หินก่อนเลยครับเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้มีเหมืองร้างใช่ไหมขอแวะไปดูแป๊บนึงเผื่อมันจะมีแร่เหล็กอะไรอย่างงี้ให้เรานะครับไอ้นี่กล่องผู้ชมไหนลองเปิดดูดิจากวันนี้นะครับมีเหล็กจริงด้วยนะครับผมแล้วก็มีพวกท็อตเหรอกับ gold berry นะครับอ่าโอเคเก็บไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะทีนี้เนี่ยไหนๆก็ได้เหล็กมาแล้วนะครับเดี๋ยวขอเป็นแบบว่าที่ขุดแล้วกันนะครับผมจัดมาเลยกับดาบเหล็กฮะเอาไว้ป้องกันตัวไปก่อนเนาะเรียบร้อยคุณผู้ชมทีนี้ก็หนีออกมาจากเหมืองก่อนแล้วกันนะครับอยากจะตามหาเป็นหมู่บ้านนะครับผมเราจะได้ทดสอบด้วยแหละว่าแบบถ้าเราฆ่า iron golem เนี่ยมันจะได้เลือดจริงหรือเปล่านะครับเอาล่ะนี่คุณผู้ชมเจอแล้วครับจากวันนี้หมู่บ้านของเราเนี่ยครับผมเราก็จะต่อบล็อกหินขึ้นมาแล้วกันนะครับสักประมาณอ่ะสี่บล็อกนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนั่นเองตบไปดิครับมาดิเออขอขโมยหัวใจหน่อยได้ไหมเอ้ยบทพูดมันแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยขโมยหัวใจ iron golem นะครับทำไมมาดูหวานๆล่ะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าก็จะขโมยอะครับขอหัวใจหน่อยหวดไปดิหวดไปดิเออเรียบร้อยนะครับเฮ้ยคุณผู้ชมหัวใจเราเพิ่มขึ้นแล้วครับจากวันนี้เนี่ยได้มาแบบห้าแถวเลยนะครับโอ้โหโหดจริงอะไรจริงวะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้หิวจัดเลยฮะขอของกินหน่อยได้ไหมฟางข้าวของเรานะครับขอหน่อยขอหน่อยถ้าเราไม่มีของกินเนี่ยหัวใจมันก็ยังไม่เพิ่มนะครับเอาล่ะเรียบร้อยนะครับได้ของกินมาแล้วแล้วก็ทีนี้เนี่ยไหนๆก็เจอหมู่บ้านใช่ไหมเดี๋ยวเรามาปล้นกันสักหน่อยดีกว่านะครับอย่างแรกก็จะเป็นเตียงนั่นเองขโมย blast furnace ดิครับแล้วถ้าเป็นกล่องนี้ล่ะครับเฮ้ยแอปเปิลโคตรเยอะคุณผู้ชมปกติแบบมันแทบไม่มีแอปเปิลให้เราเลยเนี่ยแจมอยู่เหมือนกันนะเอาล่ะก็ไหนๆตอนนี้เนี่ยเราก็มีเลือดเยอะขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงเหมืองหาความอันตรายกันดีกว่าเอาล่ะก็มาดิโอ้โหเหมืองใหญ่อีกแล้วนะครับซึ่งแร่เยอะเลยว่ะไหนๆก็จะลงไปแล้วเนี่ยครับถังน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผมตักน้ำตรงนี้เลยแล้วกันนะครับมาไหนเราฆ่าพวก creeper ดูดิเราจะได้เลือดเพิ่มหรือเปล่านะครับเอ้ยใจเย็นใจเย็น creeper เหรอครับสับไปดิพี่เสือเฮ้ยได้ได้ระเบิดโอ้โหดีนะเรามีเลือดเยอะนะครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าเราเสียเลือดไปเนี่ยก็คือแบบหายเลยเหรออันนี้อันตรายและใช้เลือดให้มันคุ้มๆหน่อยนะครับอุตส่าห์รวบรวมมานะครับจาก iron golem เนี่ยไม่ได้การแล้วเดี๋ยวไว้แบบเราค่อยเสกมันขึ้นมาใหม่แล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็เลือดเท่าเดิมไปก่อนแล้วกันผมเห็นฟักทองอยู่ด้านบนอยู่นะเอาล่ะตอนนี้ก็ได้มาเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเผาแร่กันเลยดีกว่าเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับผม blast furnace ของเราวางไปเลยดีครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราสู้ monster เพิ่มแป๊บนึง skeleton เหรอถ้าฆ่าไปแล้วเนี่ยมันจะได้เลือดเพิ่มหรือเปล่าเออสับไปดิพี่เสือ ฆ่าไปครับฆ่าไปเออเหมือนว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยจะไม่มีตัวไหนทำให้แบบเลือดเราเพิ่มได้เลยนะครับเอาล่ะตอนนี้ก็ได้เหล็กมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา craft ชุดก่อนซะหน่อยดีกว่าประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปหา Enderman แป๊บนึงจะได้รอขโมยเลือดด้วยฮะเฮ้ยนี่ไง Enderman หลบอยู่ตรงนี้เหรอครับเปิดก่อนได้เปรียบเนี่ยผมเจ้าวันนี้กระโดดสับไปดีครับเออมาดิเฮ้ยเฉอตบไปดีครับตายตายเออนี่ไงผู้ชมได้เริ่มมาอีกแถวนึงแล้วครับใช้ได้อยู่นะเออว่ะตรงนี้เป็น gravel พอดีนะครับขอ flint หน่อยละกันได้ใช้อยู่แล้วครับผมเอาล่ะเรียบร้อยได้มาแล้วนะครับส่วนเหล็กเนี่ยได้ประมาณนี้ก็พอก่อนละกันไหนดูซิถ้าลงมาลึกๆเนี่ยมันจะเจอเพชรหรือเปล่านะครับขอเจอหน่อยได้ไหมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะบ่อลาวาเหรอตรงนี้ก็น่าจะแจ่มอยู่นะครับในการสร้างแบบว่าประตู Nether ขึ้นมาเนี่ยครับผมขอถังอีกถังหนึ่งแป๊บนึงมาเพราะว่าเรามาสร้างตรงนี้กันเลยดีกว่าอย่างแรกนะครับแล้วก็จะวางน้ำตรงนี้ก่อนเลยครับผมแล้วก็วางขึ้นมาเลยครับเออเทคนิคในการสร้างในตำนานครับผมสร้างแบบง่ายๆเลยเนี่ยตรงนี้ก็ต่อมานิดนึงนะทำไปเรื่อยๆฮะชิวๆคุณผู้ชมสร้างประตูสไตล์วันว่างๆอยู่แล้วครับช็อตนี้อ่าแล้วก็วางตรงนี้เอ้ยได้ได้วางผิดโอเคได้อยู่จากวันนี้นะครับเราก็จะทำการ craft flint and steel เลยนะครับผมแล้วก็จุดไปเลยอ่ะส่วนชุดเกราะเนี่ยเพราะว่าเราต้องมีครบว่ะเพื่อความปลอดภัยนะครับมันก็จะเป็นกางเกงกับรองเท้านั่นเองครับมาดีครับโอเคแล้วก็ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปลุยนะเดี๋ยวผมขอขึ้นไปแป๊บนึงเลยกันจำได้ว่าด้านบนนี้เนี่ยมันจะมีเป็นหนา pumpkin อยู่นะครับผมนี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วครับเดี๋ยวเราจะมา craft iron golem คุณผู้ชมแล้วก็แบบปั๊มเลือดมันนั่นเองครับอ่าก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องขุดเหล็กเพิ่มนิดนึงนะครับผมเอามา craft iron golem นั่นเองเฮ้ยตรงนั้นเจอเพชรแล้วนี่หว่าคุณผู้ชมแป๊บนึงนะในที่สุดก็เจอเพชรนะครับผมอย่าบอกนะว่าหนึ่งอันอ่ะขุดแป๊บนึงนะหนึ่งอันหรือเปล่าโอ้โหเฮ้ยได้สองอันนี่มาแจ่มเลยครับได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่จะได้มา craft เป็นแบบว่าดาบเพชรของเรานั่นเองได้มาตั้งห้าเลยโอเคสำหรับเหล็กเนี่ยได้มาหกสิบอันก็น่าจะพอแล้วนะเผาไปเลยทีนี้ก็เหลือแค่รอแล้วครับแล้วก็ iron golem เนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างไว้แบบว่าให้มันโดนขังอยู่ในหลุมแล้วกันเหมือนว่าจะต้องวางขึ้นมาแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคพอนะครับผมแล้วก็หัวฟักทองนั่นเองวางไปดีครับเรียบร้อยทีนี้เนี่ยเราก็จะตบมันเลยครับมาเด้น่าจริงก็มาเด้ตบไปเลยครับแบบชิวๆครับผมขอเลือดหน่อยได้ไหมเรียบร้อยนะครับนี่ขโมยเลือดมาได้แล้วครับผมไม่ถือว่าเป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยพอได้เลือดมาแล้วเนี่ยอย่างต่อไปเราก็จะไปลุย Nether นั่นเองนะครับเอออย่างแรกก็ต้องเพิ่มความหิวกันดีกว่าเอาล่ะตัวพร้อมใจพร้อมนะครับไปลุยกันเลยคุณผู้ชมเลือดอย่างเยอะครับช็อตนี้เลือดห้าแถวเนี่ยจะมีใครมาสู้กับเราอีกวะฮะอย่างแรกที่เราจะไปเนี่ยก็จะเป็น Nether Fortress นั่นเองครับผมอยู่แถวนี้หรือเปล่าเฮ้ย piglin เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่อยากลุยกันตอนนี้ครับเอาล่ะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับสำหรับ Nether Fortress เนี่ยตอนนี้โดน blaze ก็ไม่เป็นไรครับเลือดเยอะจัดเฮ้ยได้ได้ได้ยิงไฟเลยเหรอมาถึงก็เอาเลยว่ะแต่ถ้าตกลงไปตอนนี้เนี่ยก็ตายเหมือนกันนะครับต่อมาตรงนี้เลยครับผม let's go เอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับอยู่ข้างในเหรอสวัสดีครับตบไปดิเออโดดเข้าไปนะครับเจ้าวันนี้เมื่อไหร่จะได้แท่งแรกวะเนี่ยทำไมมันได้ยากจังเลยครับฮะทำไมมันได้ยากจังเอาล่ะได้มาแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยตอนนี้เลือดเหลือเท่านี้เหรอโอเคไม่เป็นไรมันก็ยังพอได้อยู่นะครับใส่มาตรงนี้ก็จบแล้วครับวางไว้ใช่ไหมแล้วก็ iron golem ตบไปดีครับขอเลือดหน่อยเพื่อนเราต้องใช้พลังตอนนี้เนี่ยเรียบร้อยได้มาแล้วนะครับมาดาบจะพังแล้วคุณผู้ชมเจ้าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้อง craft ดาบใหม่เป็นดาบเพชรเลยแล้วกันนะครับเอ้ยอะไรวะเนี่ยฮะอะไรก็เดี๋ยวสองอันนี้เนี่ยเผาทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ craft ใหม่กันดีกว่าดาบเพชรนะครับกับ pickaxe นั่นเองเรียบร้อยครับผมทีนี้ขั้นตอนอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาล่า Enderman กันดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่าเราต้องการ Ender Pearl นั่นเองนะครับเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีเสียง blaze ด้วยอะอยู่แถวนี้เหรอไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาล่าไอ้ตัวนี้ครับผมไอ้ตัวม่วงๆเนี่ยฮะมาเด้เออได้เลือดเพิ่มด้วยนะครับอ๋อคือ blaze มาอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับก็ว่าเสียงมาอยู่ใกล้ๆหูอยู่ตรงนี้เองเหรอครับฮะ เฮ้ยตอนนี้ไม่เอาดิไม่เอาได้ไหมครับฮะใจเย็นใจเย็นเอาล่ะหลังจากที่ล่ามาสักพักเนี่ยเราก็ได้มาเกินชุดหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะตอนนี้ก็แบบอยากจะหาทองเพิ่มซะหน่อยครับทำเป็นแอปเปิลทองนั่นเองไหนๆก็มาที่นี่แล้วนะครับผมโอเคมาไหนดูดิตอนนี้ได้มาเท่าไหร่แล้วครับเรามาลอง craft กันเลยดีกว่าวางเป็นแท่งไว้แบบนี้นะครับอ่าน่าจะได้ประมาณแบบสองลูกนะครับผมมาตามนี้เลยเอ้ยเดี๋ยวมันยังมีเพิ่มอีกนี่หว่าได้เพิ่มอีกสองลูกแล้วครับเป็นสี่นั่นเองโอเคถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะที่นี่เนี่ยเรามาหาทางกลับเลยดีกว่านะครับผมไหนๆก็เจอ bastion แล้วเนี่ยแวะดูของแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับมีของอะไรหรือเปล่าเปิดกล่องไปเลยจ้าวันนี้บอกว่าจะมีเป็นลูกธนูนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ใยแมงมุมอย่างนั้นเหรอดาบสมิธไอวีเลยนะครับเอ้ยอันนี้ของดีเหมือนกันนะเนี่ยไล่กล่องอะแอปเปิลทองนะครับแล้วก็เหล็กกับลูกธนูนะครับผมของดีของดีเก็บไว้ก่อนและในที่สุดเราก็เจอนะครับประตูของเรากลับกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับอ่าอยู่ข้างใต้ใช่ไหมซึ่งเตาเผายังเผาอยู่เลยเหรอด้านบนนี้เนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านพอดีนะครับอ่ะเราจะไปเตรียมของกับพวกลุงกันครับผมถ้าที่ผมเราคิดดูเนี่ยอาวุธที่มันโหดที่สุดของเราตอนนี้ก็น่าจะเป็นเตียงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเตียงให้มันเยอะที่สุดครับผมอ่ะเอาไประเบิดพวกมันนั่นเองตรงนี้ก็อีกสองเตียงนะครับโอ้โหเยอะจัดคุณผู้ชมเยอะจัดเรียบร้อยนะครับแล้วก็แอปเปิลทองอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมอันนี้ถือว่าเผื่อไว้เลยอ่ะได้มาอีกสามลูกนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปตามหากันเลยดีกว่า stronghold ของเราครับมาทั้งหมดอ่ะสิบสองก่อนแล้วกันนะครับเผื่อๆไว้ก่อนโอเคไหนดูซิไปทางไหนโยนไปดิครับฟืบไปทางนี้ทิศเหนือนะครับผมไป let's go เหมือนจะเจอเป็นทะเลว่ะคุณผู้ชมนี่เราต้องนั่งเรืออีกแล้วเหรออ่าโอเคก็ได้ก็ได้อย่างแรกเราตัดไม้ก่อนเลยฮะขอเรือหน่อยนะครับพอไปถึง stronghold เนี่ยน่าต้อง craft ธนูด้วยนะครับผมอ่าไปนึงครับเป็นเรือนั่นเองนะครับเส้นทางก็น่าจะไปทางนี้แหละไม่แตกด้วยนะครับอ่ะโชคดีจัดไปเลย let's go ตามหาวันพีกันดีกว่าครับสุดท้ายกลับมาขึ้นฝั่งนะครับอยากไปต่ออีกหรือเปล่าวะเนี่ยฮะตอนนี้เหมือนว่าเราจะอยู่อ่ะ biome ไม้ birch นะครับผมเอาล่ะตอนนี้เนี่ยคือจะกลับมาทะเลอีกรอบแล้วนะเช็คแป๊บนึงคุณผู้ชมไปไหนต่อครับเอ้าลงข้างล่างแล้วนี่หว่าเหมือนจะถึงเวลาของเราแล้วครับช็อตนี้ลงไปดิครับยังไงมันก็ชี้มาข้างล่างแล้วนะครับมันก็น่าจะต้องอยู่ตรงนี้แหละเอาล่ะนี่ไงโอ้โหโผล่ห้องนี้เลยเหรอแจ่มจัดนะครับอ่าโอเคแป๊บนึงเปิดกล่องไปก่อนเลยมี power สามนะครับเฮ้ยอันนี้ของดีนะเนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ทีนี้ครับผมมีอะไรอีกหรือเปล่าลงมาก่อนแล้วกันเนาะมันน่าจะมีหนังสืออีกสองเล่มนะครับห้องสมุดนี้เนี่ยมันดูเล็กๆเหมือนกันนะอาจจะไม่มีก็ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรามา craft กันเลยดีกว่านะครับอ่าเปิดออกมาแป๊บนึงอย่างแรกก็จะเป็นกล่องครับแล้วก็ขอเลขหน่อยขอเลขหน่อยจะไปดีครับแล้วก็เป็น anvil นะครับผมถึงเวลาตีบวกแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ธนูใช่ไหมยังไม่ได้ craft เลยนี่หว่าลืมฮะอ่าธนูของเราจ่ายไปดีครับผมมาถึงก็ได้ธนูแบบ power สามเลยนะตีบวกไปเลยนะครับแล้วก็ดาบเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรแหละเพราะแบบเราเจอแค่หนังสือเดียวเองฮะแค่นี้ก็น่าจะตึงแล้วแหละเผาเหล็กนิดนึงแล้วกันนะครับผมอ่ะจะปั๊มเลือดกลับไปร่อนกันเลยอีกสักรอบแล้วกันนะครับมาทางนี้ครับผมจะเจอห้องเลยหรือเปล่าฮัลโหลกดไปก่อนแล้วกันนี่มีกล่องด้วยนะครับแอปเปิลอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างนี้เนี่ยมีห้องสมุดอีกอันนึงนะครับเฮ้ยอันนี้น่าจะมีเนี่ยเผื่อเราจะได้ enchant ดาบแป๊บนึงแป๊บนึงขอดูหน่อยครับกล่องของเรา protection เหรอก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็เฮ้ย power สี่เลยคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยโอ้โหมีแต่ของโกงนะครับมันจะแจ่มเกินไปแล้วแล้วถ้าเป็นกล่องด้านบนล่ะมีอะไรหรือเปล่านะครับ sharpness สามนะครับผมโอ้โห ของดีจัดของดีจัดปะนึงคิดถูกจริงๆนะที่หาต่อเนี่ยอ่าเราตีบวก sharpness สามเข้าไปนะครับแล้วก็จับ protection ซะหน่อยแล้วกันเนาะเอาเป็น protection สามนะครับโอเคแล้วก็อย่างสุดท้ายธนูครับผมเพิ่มซะหน่อยแล้วกันเป็น power สี่นั่นเองนะครับนี่ของโคตรดีโอเคตอนนี้ก็จะเป็นแบบสี่บล็อกนะครับผมเอาไว้ไปปั๊มเลือดนั่นเองเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาหาห้องกันเลยดีกว่านะครับเปิดไปมีแอปเปิลอีกแล้วนะครับมีแอปเปิลนี่แบบมีทองให้บ้างวะอยากได้ทองเหมือนกันนะเฮ้ยตรงนี้น่าจะมีกล่องด้านบนนะครับใช่หรือเปล่าเปิดไปดิเฮ้ยแอปเปิลอีกแล้วเยอะจัดเลยคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมแอปเปิลเยอะจังนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเอ้าเจอแล้วนี่หว่าตัวนี้ก็ขุดไปดิครับแล้วก็น่าต้องมีเตียงนึงเนี่ยวางเพื่อแบบนอน safe นะครับอ่ะไปตรงนี้แล้วกันฝันหวานแล้วผมเตรียมแรงไปสู้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะมาเคลียร์ของนั่นเองประตูอ่ะวางไปแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยเราจะวางให้มันครบเลยแล้วกันนี่เขาไม่มีให้สักลูกเลยครับดีแล้วที่เผื่อไว้อ่ะวางไปให้ครบสิบสองเลยนะครับเจ้านี้เรียบร้อยครับผมแล้วก็เราเนี่ยต้องมีบล็อกเอาไว้ต่อนะไม่งั้นจะลำบากได้นะครับอ่ะขุดไปก่อนแล้วกันทีนี้เนี่ยก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับตัวพร้อมใจพร้อมโดดกันเลยดีกว่า let's go แต่ก่อนที่เราจะไปลุยนะครับเราจะแอบสร้าง iron golem ก่อนคุณผู้ชมในการปั๊มนั่นเองอ่าวางไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้แล้วกันนะครับวางไปเลย iron golem ของเรานะครับผมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อขึ้นมาครับผมสักประมาณเนี่ยสามบล็อกเลยต่อไปดิเออมีดาบ sharpness ด้วยนะครับรีบตายเร็วเพื่อนเราจะเอาเลือดนายไปใช้แล้วมาดิมาดิเออเรียบร้อยคุณผู้ชมได้แล้วฮะแล้วก็กินแอปเปิลทองไปนะครับผม regen นั่นเองตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับใครจะมาก็มาเขาบอกไว้ว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะครับผมก็ยิงอันนี้ไปก่อนเลยครับผมเรียบร้อยระเบิดไปเรามาไล่กันเลยดีกว่าเนาะเล็งไว้อย่างนี้ยิงเข้าไปโอเคครับผมโคตรแม่นอะไรมันจะแม่นขนาดนั้นวะน่ะสมแล้วที่ไปเล่น Valorant มานะครับอ่าอีกอันหนึ่งครับผมยิงเข้าไปเรียบร้อยเออหวังจริงเนี่ยต่อขึ้นมานิดนึงดีกว่าแล้วก็ยิงอันข้างๆแล้วกันเอ้ยโดนมังกรเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาบังได้ไหมครับฮะกำลังไล่ยิงพวกนี้อยู่ต่อมาถึงตรงนี้ครับยิงแบบชิวๆนะครับผมบึ้มไป เหลือแค่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งนะแล้วก็ด้านบนสุดครับผมเออเรียบร้อยคุณผู้ชมจากวันนี้เนี่ยลงมาข้างล่างดีกว่านะครับปึ๊บแอปเปิลทองเอาไว้ทีนี้เรามาใช้อาวุธลับของเราเดือระเบิดเตียงนั่นเองยังระเบิดไม่หมดนี่หว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเสาสุดท้ายของเราแล้วแหละมาโดดลงดีกว่าครับ เอ็ม แอล จี let's go มาดิครับทีนี้ก็ฮิวไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะยิงไปเด power สี่ของเราเนี่ยเออโคตรแรงนะครับอยู่ๆก็ได้มาตอนท้ายนะครับผมได้มาแบบฟุกๆเลยอะเออว่ะคุณผู้ชมถ้าเราฆ่ามังกรเนี่ยเราก็น่าจะได้เลือดของมันมาหรือเปล่าวะแล้วแบบเลือดเราก็จะเยอะมากๆเลยนะครับมาแล้วมาแล้ว วนมาดิครับอย่างแรกเนี่ยเราจะระเบิดมันก่อนนะครับผมเพราะว่าแบบเราอุตส่าห์เตรียมเตียงมาหันมาด้านนี้วางเตียงไประเบิดไปดิเออยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอเข้ามานะครับระเบิดไปอีกหนึ่งครับผมเลือดเหลือน้อยแล้วแอปเปิลลูกสุดท้ายนะครับกินไปเลยแล้วกันช็อตนี้เนี่ยผมบอกเลยระเบิดตายแน่นอนนะครับหันมาหันมาหันไปอยู่ทางนู้นนะครับแต่ไม่เป็นไรได้อยู่วางไว้แล้วก็ระเบิดดีครับเรียบร้อยคุณผู้ชมในที่สุดเราก็ฆ่ามันได้แล้วนะครับ ดูเลือดเราเด็ยังห้าแถวอยู่เลยพอเราฆ่าไปแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เลือดของ Ender Dragon หรอแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแค่นี้เลือดแล้วก็เยอะสุดๆแล้วนะสุดยอดว่ะสุดยอดว่ะช็อตนี้นะครับเอาเป็นว่าเรากลับกันเลยดีกว่าถือว่าเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับที่นี่เนี่ยเดี๋ยวผมมาทดลองดีกว่าว่าแบบมันจะมีตัวอะไรอีกหรือเปล่านะครับที่แบบว่าจะให้เลือดเราแบบเยอะๆอ่ะแต่วันนี้เอฟเฟกต์ strength ไปเลยครับปึ๊บอ่ะ strength สักประมาณแบบหนึ่งร้อยเลยแล้วกันเออใช่บอส Wither เนี่ยผมก็สงสัยเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยขอลองต่อยหน่อยแล้วกันเอ้าต้องให้มันลงมาข้างล่างอ่ะแล้วก็ต่อยไปดีครับเออเรียบร้อยคุณผู้ชมอันนี้ใช่เลือดของมันเปล่าวะได้มาห้านะครับเอาใหม่แล้วกันคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ก็จะเป็น Ravager นะครับต่อยไป ก็ไม่ได้อะไรนะครับผมซึ่ง Enderman เนี่ยอย่างที่ลองนะครับนี่เราก็จะได้มาอีกหนึ่งแถบใช่ไหมเออว่าถ้าเป็น Guardian ล่ะครับแป๊บนึงนะ Elder Guardian นะครับเจ้านี้เสกมาแล้วก็ต่อยไปดีครับผมเออเอ้ยก็เหมือนได้เลือดเท่านี้แหละนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากเล่น Data Pack นี้ครับผมลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยสามารถโหลดไปเล่นได้เลยฮะสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ